กิจกรรม Gamers for Doctors เชิญชวนเพื่อนๆ มาร่วมโพสต์ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ พร้อมติด #Gamers for Doctors โดยการีนาประเทศไทยจะสมทบทุนบริจาค 20 บาทต่อ Hashtag มารวมพลังเครือข่ายเกมเมอร์และคนรุ่นใหม่ เพื่อร่วมกันต้านวิกฤต COVID-19 กับการีนาและ RoV ได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึง 3 พฤษภาคม 2564 RoV ขอขอบคุณและชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านจากหัวใจ เพราะพวกคุณคือฮีโร่ตัวจริงสำหรับคนไทยทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ร่วมแคมเปญ Garena RoV Gamer for Doctors กันนะครับ
ที่จะเป็นโครงการที่จะส่งกำลังใจนะครับให้กับบุคลากรทางการแพทย์
โดยติด #GamersforDoctors แล้วโพสต์ลงใน Facebook
แต่ละแฮชแท็กไกรนาจะสมทบทุนบริจาคเพิ่ม 20 บาท
ถ้าเกิดว่าใครครับอยากจะสนับสนุนโครงการหรือแคมเปญดีๆแบบนี้ช่วยกันติดแฮชแท็กครับ
ก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมมาร่วมให้กำลังใจและมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ